สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map Area 51 นะ จริงๆชื่อมันยาวนะแต่ผมขอเรียกย่อๆว่า Area 51 แล้วกัน เพราะผมก็จะมาเล่นแบบใช้ปืนเดียวทั้งเกมนะ โดยที่ถ้าสมมุติว่าผมตายก็คือแบบ เฮ้ย อะไรวะ ไม่ no โอเคครับ ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว โดยที่แบบไม่ตายนะ เพราะปืนที่ผมจะใช้ก็คือปืนนี้นะ นี่ปืนนี้เลยนะแป๊บหนึ่งผมขอเอาปืนเก็บก่อน โอ้ยปืนแม็กไปแล้ววะ ปึ๊บ เพราะปืนนี้นะ SPD นะ คือโหมด อันนี้มันก็เป็นโหมดที่ยากอยู่พอสมควรนะ มันเป็นโหมดระดับ Extreme นะ ก็คือมันจะมืดแหละ คือผมก็ เลยแบบไม่ได้อยากใช้แบบปืนที่มันกากเกินไปก็พอ ไอโหมดเนี้ยมันไม่ได้แบบง่ายๆนะทุกคน ถ้าผมตายนี่คือแบบปิดคลิปแค่นั้นแหละมา ลงไปเลย คือจะไม่มีชีวิตที่สองนะ เอาแม่ง คือตอนนี้ผมกลับ ไอ้เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมึงก็จะไลน์มึงดิ้นไปอีกแล้ววะแป๊บนึงคลี โอ้ยผมก็จะไป โอ้ยเอาปืนเก็บก่อน คือผมจะไม่ใช้ปืนอื่นเลยนะ มาลุยแม่งเลย โอ้แม่งเอ้ย เมื่อกี้คือเพื่อนผมไป แฮกมา อันนี้จับก่อนแล้วกัน แบบแรกขอมาเอาหมวกก่อนเลย คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเร็วหรือว่าจะ นานนะเผื่อมันอาจจะเร็วก็ได้ คือแบบ ถ้าผมแตะนี่คือแบบ หยุดคลิปเลยนะ โอเค สมหนึ่ง โอ้ยโกดเฟกมา ขอถอยก่อนละกัน เดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดปืนม่วงก่อน อัปเกรดเป็นปืนม่วงก่อน มันจะได้แบบยิงแรงๆนะ โอ้โห จังหวะนี้ขอถอยก่อนละกัน ถอยก่อนละกัน ถอยก่อนละกัน มาเลย เอาไปไหนวะ ไหนอะ วัดเหรอ วัดเหรอเราอะ ไปละ เดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดปืนม่วงก่อนละกัน ไป อุ้ยไอ้หน้าฟ้า ไอ้ปืนมา สวย ปืนลูกพ่อ ยิงมันเปี้ยงเปี้ยงแตกไปดี คือปืนนี้ก็เป็นปืนที่แรงอยู่พอสมควรเลยนะ แรงใกล้เคียงกับ AW อะ แตก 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 เฟซบุ๊ก Google แตก โอ้ย ใจเย็นก่อน อะไรมาตอนนี้ โอ้ย คุณยายมา แก่ อีแก่ อีแก่แตก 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 สวย อีแก่แตก แตกไว้ดีครับ ฉึกฉึก โอ้โห ซอมบี้มาเหรอ ซอมบี้แตก สวย แตก ซอมบี้ ซอมบี้แตก ไม่แตกวะ อุ้ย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  4 4 1 4 1 มาหรือเปล่าไอ้ชาย บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ลุมตัวเหรอ มาหรือเปล่าใช่เม่นเม่นโอ้โหเม่นเม่นโอ๊ย ทำไมมันแหลกๆวะเกมวะจอก ดิสเกมโอ้ยโอ้ยเจไปคิลเลอร์เข้ามา มันปิงปิงวะแจกแตกแตกไปดี เจสัน แต่เย็นเจสันตั้งหลักก่อนแป๊บนึงเพื่อน แตกแตกแตก แตกแตกแตกโอ้ยสมายด็อกมาไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันเดอะเล็กนี่ว่ะเดอะเล็กแตก ไปไงต่อดีวะ คือแบบกากเกินนะพวกเอง ไอ้พวกผีเนี่ยกากเกินจริงๆมันไม่ใช่ผีหรอกมันเป็นฆาตกรนะแต่คือผีมันเรียกง่ายกว่าไงมันก็แล้วแต่คนว่าจะเรียกว่าอะไร อุ้ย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 กระสุนหมดไอเวนเลย ชักก่อนชึกชึกแตก แตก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  double kill กด fake กด fake กด fake แตก easy dude easy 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 reload กระสุนแป๊บนึงโอ้ยโดนฟาดไปหนึ่งทีแต่ไม่แตกเว้ย ไม่แตกโอ้ยเพื่อนเราแตกไปแล้วโอ้โห คุณยายเอาเรื่องนะยายจ๋าเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ โอ้ยหน้าฟ้าหน้าฟ้าแตกหน้าฟ้าแตก หน้าฟ้าแตกไปหนึ่ง บุกแม่งเลย มาดีมาดีครับมาดีครับกระสุน โอ้ยเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกไปที่ Google อ่ะไปที่ Google อ่ะแตกไปดีโอ้ยเจ็บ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 มาทำอะไรที่นี่แตกไปดีเจ็บมาทำอะไรครับ โอ้ยซอมบี้ซอมบี้โอ้ย ซอมบี้แตกไปดีซอมบี้ไอ้นี่ยังนอนตายอยู่เลย กดเฟกเกิดยังวะ ทีมนี้น่าจะไม่ธรรมดาแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่าเล่น30 นาทีจะตายหรือเปล่า ถ้าตายก็คือปิดคลิปแค่นั้นจะได้ปิดหรือเปล่า มา robot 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 แตก robot แตกโอ้ยตกใจหมด เพื่อนเรานี่หว่า ชึกชึกอุ้ยอุ้ยเม่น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  ไอ้หนามไอ้หนาม เติมกระสุนแป๊บนึงเดี๋ยวกระสุนหมด ไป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 เราพร้อมแล้วโอเคพร้อมแล้ว อุ้ยอุ้ย The Rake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  กับอิด The Rake กับอิดแตกแตกอิด ไมเคิลไมเยอร์แตกแตกเจสันแตก ชาร์กกระสุน โอ้ยซอมบี้กับไอ้หน้าฟ้าโอ้ยโอ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเกือบแตกโอ้เกือบแตกแล้วดื่มน้ำก่อนไม่ดื่มแล้วบวกแม่งเลย ซัดแม่งเลย โอ้ยเลือดเหลืองเลือดเหลืองแตกแตกซอมบี้แตก ซอมบี้แตกวางหลังด้วยโอเคซอมบี้แตก ไม่กินน้ำแล้วกัน แตก แตกไปดี reload กระสุน ฉึกฉึกเป็นไงฉึกฉึก แตกแตก แตกซอมบี้แตกโอเคเรียบร้อย โอ้ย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 แตกไปดีแตกไปดีเราก็เกือบแตกเหมือนกัน ชุบชุบ มีโลกระสุนเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยแล้ว พร้อมบวกแล้วก็มาดิครับ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ คุณยายคุณยายคุณยายแตกหัวหลุดไปดี โอ้ยไปดิกูเกิลไปดิกูเกิล ไปดิกูเกิลอย่าขึ้นมาไปดิกูเกิลแตกไปดี ผมฆ่ามาอีกตัวแล้วเนี่ย โอ้ยยังไม่ตายเอ้ยโกดเฟกโกดเฟกตายแล้ว ไปต่อไปต่อไปต่ออุ้ยอุ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนยิ่งโกยด้วยคือแม่งพ่นทีเดียวนี่คือแบบโอ้ยโอ้ยอิด ปามีดเดี๋ยวอิดปามีดเดี๋ยวอิดมาวัดกันไหมล่ะ แตกไปดีอิด อุ้ยเยอะกว่าซอมบี้เยอะกว่าซอมบี้โอ้ย โอ้โหซอมบี้ อย่างเยอะ อุ้ยเม่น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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนไม่ได้เรียกว่าถอยครับเรียกว่าตั้งหลักครับโอ้โหเม่นกับแจ็คกี้เม่นกับแจ็คกี้เม่นกับแจ็คกี้ไปแล้ว โอ้ยซุน ตายยังวะเม่นกับแจ็คกี้อุ้ยไม่ตายเหรออ๋อโอ้โหยังไม่แตกโอ้โหเลือด ดูมันจะดีไปไหนโอ้โหที่จะทำให้คลิปมันยาวใช่ไหม โอ้โหเป็นไง ยังไม่แตกครับ ท่านผู้ชม โอ้โห ซอมบี้นี่คือถ้าผมโดนสะกิดนิดเดียวนี่คือผมอาจจะแตกได้เลย แตกตุ๊กตาแตก นี่เลือดส้มๆโอ้ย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 เอาเหรอ สวยแล้วโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วอย่าปานะอ้อ เออแตกเออปิดคลิปเลยครับในจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าคลิปไม่กี่นาทีนะ แต่สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยตอนนี้เริ่มรีบๆแล้วไปแล้วครับ